สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอด อันเป็นที่รักและเคารพ คิดฮอดตลอด คิดฮอดเสมอ <laughs> มื้อนี้หมู่บอกสมศรีน้อยเมืองชุมแพ โฆษกประยุกต์ <laughs> เฮ้ย ได้อึ่งว่าซั่นว่า มันไต่อึ่งได้ ไต่อึ่งได้อยู่หน้าบ้าน เอามาขายให้ เอิ้นมากินซั่วอึ่ง ผมบ่เคยกินจักเทื่อ ก็เลยสิลองเบิ่งซั่วอึ่ง เฮ็ดจั่งใด มาพี่น้องมากินนำกัน กินแล้วกะ พี่น้องผู้ใดมักอึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ให้พ่อใหญ่เผิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่ ซั่วอึ่ง ซั่วอึ่งมันมีใส่งาพร้อม ก็สิเอิ้นซั่วว่าซั่น คันต้มเป็นอีกแบบหนึ่งซั่ว ลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งหว้าสีชมพูบ้านเพิ่มบ่ เป็นจั่งเว้าผานกเขาภูกระดึงคือใด เป็นหอมๆ ต่างกับต้มเนาะ มันจะออกเค็มๆ สงสัยมันใส่เกลือหลาย บ่เป็นนำซั่วแล้ว เป็นนำเกลือ แซ่บอยู่ต้น หอมเครื่องปรุง โอ้ย บ่ได้ปรุงหยังเลย ออกนัวเล็กน้อยหนึ่งต้น สมคันคุย สมศรี สมศรี สมหมอคุยเนี่ย โตมากินแล้วอะ ถ้าโตแข้วดีนี่กินฮอดหัวหม้อแซ่บ แม่น <laughs> เป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะ ต่างจากต้มธรรมดา ต่างจากอ่อม หน้านี่ก็หน้าอึ่งเนาะ <coughs> แต่ว่าผู้กิน <laughs> จักสิหน้าหยังมันนะ <laughs> พี่น้องเอ๋ย เข้าท่าแล้ว เข้าท่าแล้ว เห็นปะ ผู้ลางคนผู้งาม ผู้งามนะ กินอึ่ง ผู้ลางคน <laughs> ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้าย บ่กินอึ่งก็มี <laughs> เป็นตาอยากหัว ผู้ลางคนก็ย้าน คือผมนี่ย้านปลาไหล แต่น้อยๆ กินอยู่นะ ใหญ่มาย้าน ปลาไหลกับอันปิง โอ้ย อย่าให้พบให้พ้อพี่น้อง กับงู ย้านหันงูพลาสติก สมซาสมลือ <coughs> สมมาไกลมาหาหมอ สมหมอคุยนี่ สมศรีเอ้ย สมศรี